หัวใจ ไม่คิดกังวล ไม่ว่า อะไร ฝากให้พระองค์ให้ทรงดูแล ตลอดไป ให้สันติสุขที่เกินเข้าใจ ให้รักพระองค์เต็มล้นภายใน ชื่นชมยินดีเมื่อ
ด้วยพระวิญญาณ จุ่มในแม่น้ำแห่งการเยียวยา ทรงรักษาตามพระสัญญา เติมให้เต็มล้น เติมให้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณ จุ่มในแม่น้ำแห่งพระเมตตา ทรงนำพาทุกวันเวลา อยู่ในการทรงสถิต เราเข้ามาพักสงบ ในการทรงสถิต เราเข้ามารับกำลังใหม่ในพระสิริ ให้เราได้หยุดพักหายเหนื่อย ในความรักของพระบิดา ขอพระพรได้เทลงมา พระวิญญาณทรงทับอีกครั้ง เติมให้เต็มล้น เติมให้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณ จุ่มในแม่น้ำแห่งการเยียวยา ทรงรักษาตามพระสัญญา เติมให้เต็มล้น เติมให้เต็มล้นด้วยพระวิญญาณ จุ่มในแม่น้ำแห่งพระเมตตา ทรงนำพาทุกวันเวลา เติมให้เต็มล้น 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 ด้วยพระวิญญา จุ่มในแม่น้ำแห่งการเยียวยา ทรงรักษาตามพระสัญญา เติมให้เต็มล้น
สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกทุกท่าน ขอบพระคุณพระเจ้าในเช้าวันนี้ ตื่นขึ้นมาด้วยอากาศที่สดชื่น แจ่มใส ขอบคุณพระเจ้าที่ พระองค์ปกป้องดูแล เหนือชีวิตของเราตลอดค่ำคืนที่ผ่านมาถึงเช้าวันนี้ ขอบพระคุณพระเจ้า ในวันนี้นะครับวันอังคารที่ 14 นะกันยายน 2021 เวลา 6 โมงนะฮะ 6:03 น.แล้วนะตอนนี้ ก็ ที่จะศึกษาก็อยู่ใน1ซามูเอลบทที่ 14 ในตอนนี้ค่อนข้างที่จะยาวนิดนึงนะครับแต่ผมจะสรุปสั้นๆและก็มีข้อคิดที่จะมาฝากพี่น้อง ก็ ฮัลโหลโอเค เมื่อกี้ลืมปิดไมค์แน่เลยนะ พี่น้องทุกท่านสบายดีนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมลองเปิดดูก่อน โอเคไหม โอเค อ๋อช่วงที่อธิษฐานปิดไมค์นะครับกดปิดไมค์เนาะ ก็ต้องขออภัยพี่น้องจริงๆนะครับ โอเคนะเราเริ่มเลยนะครับ1 ซามูเอลบทที่14ในตอนนี้ ตั้งแต่ต้นนะครับจนจบนะเรามาดูด้วยกัน โจนาธาน เป็นราชโอรสของกษัตริย์ซาอูลก็คือเป็นลูกของกษัตริย์ซาอูล ก็ได้นำทหารกลุ่มหนึ่งออกไปโจมตีคนฟริสเตีย แต่เขาไม่ได้ทูลพระบิดา นะครับให้ทรงทราบก็คือเขาไม่ได้บอกกับพ่อของเขาในการออกไปโจมตีกับคนกลุ่มฟริสเตีย ในขณะนั้นกษัตริย์ซาอูลก็พำนักอยู่ที่ชานเมืองกิเบอาก็ พำนักอยู่ที่นั่นก็พักผ่อนอยู่ที่นั่น มีข้อคำถามว่าทำไมโจนาธานจึงออกไปโจมตีคนฟิลิสเตียนคนเดียว อาจจะเป็นเพราะเขาเบื่อหน่ายกับการประจันหน้าที่ยาวนานและสิ้นหวัง เขาอาจจะรู้สึกเบื่อที่เจอกันตลอดเลยประจันหน้าตลอดเลยแต่เขาจึงออกไปนะครับโจมตี เขาออกไปโจมตีคนฟิลิสเตียนเพราะอะไรเพราะเขาวางใจ ว่าพระเจ้าจะประทานชัยชนะให้กับเขา นะและเขาลงมือทำเพราะความไว้วางใจในพระเจ้า และความช่วยเหลือที่มาจากพระองค์เขาจึงออกไปทำสงครามกับคนฟิลิสเตียน จริงๆแล้วนะ โจนาธานไม่มีสิทธิ์ในการนำกองทัพ ไปสู่สงครามที่ใหญ่ ในการออกไปสู้รบ เขามีสิทธิ์แค่ควรทำแค่สงครามย่อยๆสักประมาณนิดๆหน่อยๆ แต่สิ่งนี้เกิดขึ้นโจนาธาน ไปทำเพราะอะไรเพราะเขามีความมั่นใจว่าสามารถทำสิ่งใหญ่ๆได้ด้วยการทรงนำที่มาจากพระเจ้าและเขาเชื่อมั่นในพระเจ้า เมื่อ กษัตริย์ซาอูลเห็นว่าคนฟิลิสเตียนถูกโจมตีและแตกสลายไป กษัตริย์ซาอูลก็ส่งทหารนะครับสั่งทหารว่าให้นับจำนวนคนทหารสิว่าจะออกไปสู้รบมีกี่คน นับไปนับมาโจนาธานและทหารกลุ่มหนึ่งก็ไม่อยู่แล้วนะ ไม่อยู่แล้วที่ไปโจมตีแล้ว ภาพก็ตัดมาที่กษัตริย์ซาอูลนะ ก็ให้พวกทหารสาบานว่าถ้าใครรับประทานอาหารก่อนเวลาเย็นวันนี้ นะ ก่อนที่จะแก้แค้นศัตรูให้คนนั้นถูกสาปแช่ง นี่คือสิ่งที่ กษัตริย์ซาอูลได้ให้ทหารทุกคนเลยสาบาน ทหารทั้งหมดก็ รับรู้แล้วล่ะคราวนี้ก็ เข้าไปในป่านะก็เห็นน้ำผึ้งนะครับ ย้อยออกมา ทหารทุกคนก็ อยากกินแต่ไม่กล้ากินกลัวคำที่พวกเขาสาบาน ได้กล่าวไว้ โดยที่ กษัตริย์ซาอูลนะครับสั่งไว้ แต่เราจะเห็นว่า ลูกของกษัตริย์ซาอูลก็คือโจนาธานนั้นไม่ได้ยินคำสาปแช่งของพ่อที่กล่าวไว้เขาก็ไม่ได้ยินเขาก็กิน และวันนั้นทหารก็ทำสงครามคนคริสเตียนและก็ริบของมาได้ก็คือ แกะและวัวก็ฆ่ากินและก็มีคนไปทูลบอกกับ กษัตริย์ซาอูลว่า พวกทหารเนี่ยกำลังทำบาปต่อพระเจ้า กษัตริย์ซาอูลก็ทูลถามพระเจ้าว่าควรที่จะไล่ตามคนคริสเตียนไหม ในวันนั้นพระเจ้าก็ไม่ตอบเพราะว่าทหารกลุ่มหนึ่งของ กษัตริย์ซาอูลก็ได้ทำบาป คราวนี้เมื่อพระเจ้าไม่ตอบกษัตริย์ซาอูลก็รู้แล้วว่าคนของเขาเนี่ยทำผิด ก็ให้ไปลงไปที่นั่น ลงไปที่นั่น แล้วก็เราจะเห็นว่ามีการจับฉลากกัน ว่าคนไหนทำผิด ก็มีทหารกลุ่มหนึ่งกับ กษัตริย์ซาอูลและก็โจนาธานสองกลุ่มนี้จับฉลากกัน ฉลากที่ได้ก็เป็นกษัตริย์ซาอูลกับโจนาธาน และโจนาธานกับกษัตริย์ซาอูลก็จับฉลากกันต่อ พ่อกับลูกคนที่ได้ก็คือโจนาธาน ก็รู้แล้วว่าโจนาธานทำผิด เพราะว่ามีการกล่าวสาบานว่าคนไหนทำผิดต้องถูกสาปแช่ง แล้วก็โจนาธานก็จับฉลากได้ เขาก็ต้องจริงๆแล้วต้อง ถูกฆ่าหรือต้องถูกสาปแช่ง จากนั้นนะครับในข้อที่ 47 ถึง 52 ก็พูดถึงว่าสงครามที่กษัตริย์ซาอูลได้ทำมา แล้วก็พูดถึงครอบครัวของเขาว่ามีลูกกี่คนแล้วก็มีภรรยานะครับได้พูดถึงในส่วนนี้ แต่ประเด็นที่สำคัญนะครับในเช้าวันนี้ที่เราจะเรียนรู้ด้วยกันมีอยู่ 3 ประการด้วยกัน ประการที่1นะครับข้อคิดที่ได้รับจาก1 ซามูเอลบทที่14ก็คือจงมั่นใจในพระเจ้า จงมั่นใจในพระเจ้าเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับว่าในการทำสงครามในการต่อสู้กับคนคริสเตียน โจนาธานนั้นมั่นใจในพระเจ้า ว่าถึงแม้ศัตรูจะใหญ่โตแค่ไหนเขาเชื่อมั่นว่าพระเจ้าจะประทานชัยชนะให้กับเขา เขามั่นใจว่าพระเจ้าทรงอยู่กับเขา ความช่วยเหลือมาจากพระเจ้าแน่เขาจึงออกไปสู้รบ ถึงแม้เขาอาจจะไม่ได้บอกกับพ่อของเขา ในชีวิตของเราทั้งหลายก็เช่นเดียวกันเราต้องมั่นใจในพระเจ้า ว่าสิ่งที่เราทำอยู่ทุกสถานการณ์ที่เราเผชิญอยู่ข้างหน้า จะเจออะไรเราไม่รู้ แต่เราต้องมั่นใจในพระเจ้าว่าพระเจ้าทรงนำเราไปถึงที่สุดและสำเร็จได้ ต้องมั่นใจในพระเจ้าอย่าสงสัยในพระเจ้า อย่ากังวลอย่าวิตกกังวลในพระเจ้าให้เราวางใจและมั่นใจในพระเจ้าเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับโจนาธานนะครับมั่นใจ พระเจ้าทำสงครามเขาจึงได้รับการชัยชนะ เราอยากจะมีชัยชนะไหมครับ เราต้องมั่นใจในพระเจ้านะครับอย่างที่สองนั่นก็คือ ยอมรับผิดในสิ่งที่ทำ เราจะมาดูด้วยกันนะครับว่า ใครทำผิด ทหารทุกคนรู้แล้วนะครับว่าไม่กล้ากินกลัวแต่โจนาธานทำผิด เพราะเขาไม่ได้ยิน เขาได้ทำผิดนะครับบอกกับเขาบอกกับพ่อว่าเขาสารภาพว่าเขาได้ทำผิดเพราะอะไรครับเพราะเขาได้กิน เพราะเขาไม่ได้ยินและได้ชิมน้ำผึ้งที่ติดปลายไม้เท้าเล็กน้อย แต่เขาก็ยอมรับว่าเขาทำผิด สารภาพ ต่อพระพักตร์พระเจ้าและต่อ กษัตริย์และก็ทหารทุกคนว่าเขาทำผิด ดังนั้นเมื่อเราทำผิดเราก็ต้องยอมรับผิด นะครับโยนาธานที่เป็นแบบอย่างให้เราได้รู้ว่าเขาทำผิดเขาก็ยอมรับผิดเมื่อเราทำผิดเราก็ต้องยอมรับผิดว่าเราทำผิดเราสารภาพบาปต่อพระเจ้า พระองค์ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรมก็จะทรงโปรดยกบาปผิดให้กับเรา เราต้องมีความรับผิดชอบนะครับในสิ่งที่เราทำนั่นแหละคือสิ่งที่กำลังสอนกับเราทุกท่านนะครับในเช้าวันนี้ และต่อไปในประการที่3นั่นก็คืออย่าสาบานโดยไม่คิดให้รอบคอบ นะเหมือนกับกษัตริย์ซาอูลนะแทนที่ทหารเหนื่อยแล้ว นะอยากจะพักผ่อนให้รับประทานอาหารที่จะมีกำลังเรี่ยวแรงในการออกไปต่อสู้ แต่กับเขา ให้อดอาหารบอกกับทหารว่าให้สาบานว่าวันนี้ถ้าไม่ได้แก้แค้นศัตรู นะครับคนไหนที่รับประทานอาหารก่อนที่จะได้แก้แค้นศัตรูเนี่ยต้องถูกสาปแช่งแทนที่เขาจะพูดว่าเอ้ย ให้กษัตริย์ให้ทหารเนี่ย ได้รับประทานอาหารมีกำลังเรี่ยวแรงออกไปสู้รบ แต่กลับไม่นะครับ สุดท้ายก็ทำไม่ได้ สาบานนะครับ โดยที่ไม่ยั้งคิด ให้รอบคอบ ว่าพูดอะไรลงไป พูดไปให้ทุกคนสาบานแต่สุดท้ายกลับทำไม่ได้ไม่ได้ฆ่าลูกตัวเองเลยนะครับเพียงแต่กล่าวแช่งในนามของพระเจ้า แต่เราจะเห็นว่าทหาร ก็ได้ช่วยนะครับได้ช่วยว่าคนที่ทำสงครามสำเร็จและคนที่สู้รบร่วมกับพระเจ้านั่นคือโจนาธานนั่นแหละ เป็นผู้ที่พระเจ้าทรงเลือกและผู้ที่พระเจ้าทำให้เขาเนี่ยสำเร็จสงครามครั้งนี้ไม่เห็นหรือนี่คือสิ่งที่ทหารได้แก้ตัวและก็ช่วย ต่อกษัตริย์นะครับ เรื่องนี้ทำให้เราได้คิดว่า จงระวังคำพูดโดยไม่ยั้งคิด ไม่ให้รอบคอบนะครับเราต้องระวังในเรื่องนี้ให้มาก ถ้าเราสาบานถ้าเราสัญญากับใครสักคนหนึ่ง แล้วก็ทำไม่ได้ใครจะเสียหาย เรานั่นแหละเป็นผู้ที่เสียหาย และเราทำให้ เหมือนกับเราเป็นคริสเตียนใช่ไหมทำไมคริสเตียนพูดแล้วทำไมไม่ทำตามสิ่งที่พูดนะครับมันจะเสียหายไปมากกว่านี้ดังนั้นเราต้องระวังนะครับอย่าสาบานหรืออย่า ให้คำสัญญาโดยที่เราทำไม่ได้นะครับมันจะมีผลเสียต่อตัวเราเองนะครับแล้วก็พระนามของพระเจ้าว่าทำไมคริสเตียนเนี่ยพูดแล้วทำไม่ได้พูดลอยๆทำไม่ได้นะครับมันจะเสียหายนะครับก็ ขอหนุนใจให้กับพี่น้องนะครับว่าใน1ซามูเอลบทที่14ว่าจงมั่นใจนะอย่างที่หนึ่งคือมั่นใจในพระเจ้านะอย่างที่สองคือยอมรับผิดในสิ่งที่เราทำแล้วก็อย่าสาบานโดยที่ไม่คิดให้รอบคอบนะครับต้องคิดให้รอบคอบก่อนที่เราจะพูดจะทำนะเพื่อพระนามของพระเจ้าและก็เราจะถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยการกระทำของเราทุกอย่างนะก็ขอพระเจ้าเสริมกำลังอวยพรให้กับพี่น้องในการทำงานตลอดทั้งวันนี้ขอกำลังเรี่ยวแรงและสันติสุขของพระเจ้าดำรงอยู่เหนือพี่น้องทุกท่านหากท่านใดท่านหนึ่งที่เจ็บป่วยไม่สบายขอพระเจ้าโปรดเมตตาเยียวยารักษาพี่น้องให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงที่มาจากพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้าด้วยกันครับ สาธุการแด่พระบิดาพระเจ้าสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ เราต้อง มั่นใจในพระเจ้า เราต้องวางใจในพระเจ้าทุกสถานการณ์ เมื่อเราทำผิดเราต้องยอมรับในสิ่งที่เราทำผิด และที่สำคัญคือเราไม่สาบาน หรือสัญญาโดยที่ไม่ยั้งคิดหรือไม่ให้โดยที่ไม่รอบคอบ ให้เราที่จะระวัง ในคำพูดของเรา ให้มากขึ้นในทุกๆวัน ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ ขอกำลังสันติสุข ขอพระเจ้าดำรงอยู่เหนือพี่น้องทุกท่าน อธิษฐานขอบคุณพระองค์ฝากไว้กับพระองค์ตลอดทั้งวันนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ก็ขอพระเจ้า อวยพรนะครับ ให้กับพี่น้อง ทุกท่านพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ
แม่น้ำแห่งพระเมตตาพระเมตตา ทรงนำพาทุกวันเวลา อยู่ในการทรงสถิต เติมให้เต็มล้น เติมให้เต็มล้น ในการทรงสถิต เติมให้เต็มล้น เติมให้เต็มล้น
พระเยซูเป็นพระผู้ช่วย ทรงเป็นผู้เลี้ยงของข้า พระองค์ทรงเลี้ยงนกน้อยใหญ่ ข้าจึงรู้ทรงเลี้ยงข้าด้วย เหตุไรใจข้าเกิดท้อถอย เหตุไรโศกเศร้า บ่อยๆ เหตุไรว่าเว วังเวงใจ เห็นว่าความตายดีกว่า พระเยซูเป็นพระผู้ช่วย ทรงเป็นผู้เลี้ยงของข้า พระองค์ทรงเลี้ยงนกน้อยใหญ่ ข้าจึงรู้ทรงเลี้ยงข้าด้วย เมื่อมารทดลองจิตใจข้า ทำให้เกิดความสงสัย เมื่อข้าถอนใจแทนร้องเพลง เมื่อหมดความหวังในใจ จึงเข้าเฝ้าใกล้พระเยซู ทรงช่วยให้ชื่นบานใจ พระองค์ทรงเลี้ยงนกน้อยใหญ่ ข้าจึงรู้ทรงเลี้ยงข้าด้วย อย่าให้ใจท่านวิตกเลย พระองค์สัญญาไว้แล้ ว จงวางใจในพระเยซู ข้าสิ้นสงสัยไม่กลัว แม้ว่าข้าเห็นเพียงก้าวเดียว ข้าก็ยินดีเดินตาม พระองค์ทรงเลี้ยงนกน้อยใหญ่ ข้าจึงรู้ทรงเลี้ยงข้าด้วย พระองค์ทรงเลี้ยงนกน้อยใหญ่ ข้าจึงรู้ทรงเลี้ยงข้าด้วย ร้องเพลงเพราะว่าข้าชื่นใจ ร้องเพลงเพราะข้าเป็นไทย เพราะพระองค์ทรงเลี้ยงนกน้อยใหญ่ ข้าจึงรู้ทรงเลี้ยงข้าด้วย ร้องเพลงเพราะว่าข้าชื่นใจ ร้องเพลงเพราะข้าเป็นไทย เพราะพระองค์ทรงเลี้ยงนกน้อยใหญ่ ข้าจึงมั่นใจ ทรงเลี้ยงข้าด้วย